ครับสำหรับเนื้อหานี้นะครับเป็นเนื้อหาที่5นะครับเป็นเรื่องของการลบหน้าเอกสารนะครับเป็นเรื่องของการลบหน้าเอกสารนะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับตอนนี้ในงานตัวอย่างคุณครูมีหน้าเอกสารด้วยกันทั้งหมด จำนวนถ้าดูที่สารบัญก็จะประกอบไปด้วย จำนวนทั้งหมด4หน้านะครับ ดังตัวอย่างนะครับครูต้องการจะลบนะครับซึ่งวิธีการลบนั้นมีหลายแบบนะครับ เช่นครูต้องการจะลบหน้านี้นะครับหน้าใดก็ตามที่ต้องการจะลบก็แค่คลิกเมาส์ขวาเลือกที่คำสั่ง นะครับคำสั่ง delete page นะครับคลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือก delete page ดูนะครับหน้านี้จะหายไปแล้วกลับไปดูที่หน้าสารบัญครับสังเกตไหมครับว่าหน้าจะหายไป1หน้า สามารถลบผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับคลิกเมาส์ขวาครับ คุณเลือกที่ delete page เหมือนกัน หายไหมครับสังเกตที่ด้านนี้ก็หายนะครับมุมมองก็หายด้านนี้ก็ หายเหมือนกันครับ ถ้าครูอยากแทรกตรงนี้นะฮะครูอยากลบอีกคลิกเมาส์ขวา delete page สังเกตเหลือกี่หน้าครับ1หน้า นะครับในส่วนตรงนี้ก็เหลือ1หน้า นะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะทำการลบหน้าเอกสารได้ตามต้องการแล้วครับ